สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพและฮักแพงนะครับสมองสวน กลับพ่อกับผมนะครับ บ่าวบ้านโพนคนมุกดาหาร ตอนเช้าๆพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับสองข้างทางพี่น้องนะครับ ขับรถกำลังออกจากตลาดสดนิคมคำสร้อย มาเบิ่งตามข้างทางนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ถนนชยางกูล ถนนชยางกูลขอนะครับระหว่างอุบลกับ นครพนมนะครับ เส้นนี้ เป็นถนนสี่เลนพี่น้อง หมอกก็รู้สึกว่า หมอกลง หมอกตก แต่ก็จะเป็นมั่วๆในจักหน่อยนะครับ หมอกมันลงพี่น้องนะครับบรรยากาศสองข้างทางนะครับขี่รถ พามาเบิ่งพี่น้อง สองข้างทางสำหรับเสาร์นี้มื้อนี้นะครับ ครับเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบาบานโพนคนมุกดาหาร และก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะพี่น้อง ช่วงนี้นะครับกำลังลงไฮ่ลงนา เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนะครับไปแต่เช้าแต่เสี้ยว ไปเกี่ยวข้าวกันเนาะพี่น้อง ในช่วงนี้ครับ กำลังเร่ง บางคนก็เอารถเกี่ยวแน่ หรือว่า บางหม่องบางบอนก็จ้างคนเกี่ยว หลายอย่าง เกี่ยวข้าวกับมือหนึ่งก็สามร้อยสี่ร้อยเนาะพี่น้อง ออกนอกเขตนะก็สี่ร้อยนะครับ อยู่ในเขตก็ สามร้อย ถือว่า ถือว่าแพงอยู่พี่น้องเนาะนะครับ มายูเทิร์นพี่น้องยูเทิร์นกลับไปน้อยหนึ่งนะครับยูเทิร์นจุดไฟป่า อยู่ สำนักงานไฟป่านะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆอากาศเย็นๆพี่น้อง ก็คือสิเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับเต็มโตแล้วล่ะเนาะนะครับ อากาศยามมื้อเช้าก็สิเย็นๆ อากาศเย็นอากาศหนาวพี่น้อง ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับแต่กี้แต่ก่อนนะครับลุกแต่เช้า ก่อไฟผิงพี่น้อง แต่ว่าคุมื้อนี้ บ่คือกี้ก่อนหลังนะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นก็ ลูกหลานบ่ให้ลุกออกจากบ่อนนอนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ให้นอนซะก่อนนะครับสำหรับผู้เฒ่าเนาะ ลูกหลานก็ให้นอน เพราะว่า บ่อยากให้ลุกแต่เช้านะครับ ไปตากหมอกตากหยังนะครับย้านบ่สบงสบายเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อ่ะเนาะนะครับ หมอกพี่น้องนะครับเห็นขาวๆเนี่ยคือหมอกนะครับ หมอกมันลงแห้ง เดี๋ยวเห็นขาวๆไกลๆนะหมอกทั้งนั้นนะพี่น้องเอ้ย หมอกตกหมอกลง มัดเข่านะครับยามมื้อเช้าแต่กี้แต่เก่านะครับผม ครับหรือว่าผู้ฟาดเข่าก็ฟาดนะครับ แต่กี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ บรรยากาศสองข้างทางตอนเช้าๆพี่น้อง กับการเดินทางของบ่าวบ้านโพนคนมุกดาหาร ตอนเช้าๆวันที่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงฟ้านะครับเริ่มเป็นสีทองพี่น้อง ขอบฟ้าเริ่มเป็นสีทองแสดงว่าพระอาทิตย์กำลังสิขึ้น กิจวัตรประจำวันนะครับ ไปตลาด ไปทุกมื้อทุกมื้อพี่น้อง บ่ไปก็บ่ได้ เริ่มแล้วพี่น้องเนาะนะครับ อากาศนะครับ เย็นพี่น้องนะครับ ไคอยู่แต่ว่า มันบ่ค่อยลมปานใด อากาศมันเย็นเอิ้นมันหนาวน้ำหมอกเนาะพี่น้อง เย็นน้ำหมอกนะครับบ่แม่นเย็นลม แต่เย็นลมเนี่ยมันสิแห้งเนาะพี่น้อง แต่ว่าเย็นน้ำหมอกนี่ เป็นลักษณะนี้แหละครับ อากาศตอนเช้าๆพี่น้อง ก็สิเป็นลักษณะนี้แหละนะครับ อยู่บ้านนอกบ้านนานะครับ อากาศดีนะครับยามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะนะครับ โดยเฉพาะหน้าหนาว อากาศเย็นสบายสบายพี่น้อง